สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่คลองช่องนนทรีนะคะ โดยจะเริ่มจาก bts สถานีสยามค่ะ เราก็มาลงที่ bts ช่องนนทรีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินมาค่ะ เราจะเดินไปตรงทางเชื่อมที่จะไปตรงคลองช่องนนทรีกันนะคะ โดยวันที่เราไปเนี่ยจะเป็นวันธรรมดาค่ะ ตอนช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น นี่จะเป็นวิวข้างทางนะคะ เราก็สามารถเดินมาเรื่อยๆได้เลยค่ะ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตึกสาทรสแควร์นะคะ ถ้าเกิดเราเห็นตึกสาทรสแควร์แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นวันธรรมดา ก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศที่อยู่ในบริเวณ ช่องนนทรีเนี่ยเลิกงานกันนะคะ พอเจอบันไดตรงนี้เราก็เดินขึ้นไปได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นป้ายเขาติดว่าเปิดให้บริการทางเชื่อมไปสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีเนี่ยมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมปี 2565 ที่ผ่านมานะคะ อันนี้จะเป็นวิวรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นวิวตึกที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ มีคนพาน้องหมามาเดินเล่นด้วยค่ะ เราว่าที่นี่ก็เหมาะที่จะมาช่วงเย็นนะคะ ประมาณ 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยร้อนมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเก้าอี้บริการไว้ตามจุดต่างๆค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันค่ะ นี่จะเป็นคลองนะคะ มีที่นั่งไว้ให้บริการหลายจุดเลยค่ะ อันนี้จะมีทางม้าลายไว้ให้ข้ามถนนด้วยนะคะ เราสามารถ กดปุ่มเพื่อรอข้ามทางม้าลายได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเรามาตอนช่วงเย็นประมาณ 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งเนี่ย เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ แสงก็เราว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ สวยเลยค่ะ ไม่ร้อนเกินไป ถ้ามานั่งเล่นแล้วที่นี่ก็มีถังขยะไว้ให้บริการด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ